โย่ทุกคนนี่ก็คือ Yeezy ที่โคตรเด่น ถ้าเกิดคุณใส่คู่นี้แล้วคนไม่มองหรือไม่หันกลับมามองผมให้เตะได้เลย คู่เนี่ยเป็นคู่ที่ผมแบบรู้สึกประทับใจกับดอกยางตรงนี้มากเลย มันสวยอะมันได้ใจไปเลยตรงเนี้ย สวัสดีครับ ผมท็อปจาก ulooktop นะฮะ วันนี้ผมจะมารีวิวรองเท้าตระกูล Yeezy อีกแล้ว นี่ก็คือ Yeezy สามแปดศูนย์ นะฮะ เป็นคู่แรกที่ผมได้รีวิว แต่สีมันเน่ทำร้ายจิตใจผมมาก เดี๋ยวเราไปดูกันว่าสีเป็นไง คู่นี้ผมบอกเลยว่าใส่ไปไหนคนก็มองจริงๆ หลังจากที่ผมได้ลองใส่คู่นี้ไปแล้วนะ บอกเลยเดินไปไหนคนหันมามองเต็มไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเด็กจะเป็นผู้ใหญ่ เด็กมองแล้วก็แบบอะไรวะผู้ใหญ่ก็คงงง เพราะว่าสีสันที่มันแปลกตานั่นแหละฮะ ที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือ Yeezy สามแปดศูนย์ Blue Oat ใครที่คิดว่าคู่นี้แปลกนะฮะ คอมเมนต์ไว้ได้เลย หรือว่าใครที่ชอบสีนี้เลยชอบคู่นี้คอมเมนต์ไว้ได้เลย อยากจะรู้เหมือนกันว่าคนที่ชอบกับคนที่ไม่ชอบ แบบไหนจะมีเยอะกว่ากันนะฮะ โอเคปะรองเท้าอะต้องใส่เดิน แต่ถ้าโดนเธอเมินอะต้องทำไงพามพามอ่า เล่นเองตกเองนะฮะ เฮ้ย ไม่พออีกอันนึง รถชนกับเรือมันจะเป็นอะไร อ่างงงงเป็นไปไม่ได้ โอ้ยเล่นเองตกเองพาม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 นี่ปะไปเลย รองเท้าคู่นี้นะฮะ เป็นตัว สามแปดศูนย์ ที่มีความคล้ายกับ สามห้าศูนย์ มาก แต่ว่าจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากตัว upper ดีกว่า ตัว upper นะฮะ จะเป็นสีที่มีความเป็นแบบสีน้ำเงินผสมกับสีเทานะฮะ แล้วก็จะแซมด้วยสีส้มแบบเยอะแยะ แล้วก็จะมีส้มอิฐตรงนี้ด้วย เป็นสีที่ผมบอกเลยว่ามันแบบ เออมันมันทำร้ายจิตใจมาก คือดูรูปตอนแรกรู้สึกว่าเฮ้ยอืมสีมันน่ากลัว แล้วพอเห็นของจริงก็เฮ้ยมันก็น่ากลัว พอวางนานๆใช่ป่ะ มันเป็นเหมือนโดนสะกดจิตอะแบบตั้งมอง เฮ้ยดีว่ะ ก็เลยรู้สึกชอบ ผมก็เลยแบบ เริ่มจะชอบสีนี้ไปแล้วนะฮะ ก็นั่นแหละ สีนี้ก็ถือว่าสวย แล้วก็มีความเป็นแบบคาโมด้วย ใช่ มันมีความเป็นแบบเห็นป่ะ เหมือนแบบเป็นลายพรางหน่อยอะประมาณนั้นนะฮะ ตัวคู่เนี่ยเป็นวัสดุจาก Primeknit แล้วก็มีการเย็บตรงเนี้ยข้างหน้าแล้วก็ด้านหลังแบบ คือดูดีอ่ะ คือเย็บแบบแตกต่างกับ สามห้าศูนย์ นะ ถือว่าแบบมันมองไม่เห็นพวกด้ายหรือว่าอะไรเงี้ย แต่ที่แปลกตาของผมก็คือตัว upper ฝั่งด้านเนี้ยเห็นปะไอ้ตรงที่มันเป็นแบบเหมือน feel see-through อ่ะ คือมองเห็นด้านในอ่ะ แต่ว่ามันเป็นตัวพลาสติกนะฮะ เป็น mesh พลาสติก ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกเหมือนตาข่ายมากกว่า เพราะว่าไม่ได้มีความเป็นพลาสติกเท่ากับตัวนี้ สีนี้นี่บอกเลยว่ามันเตะตามาแต่ไกลมาก คนที่ชอบก็อาจจะแบบปลื้มไปเลยแหละ ด้วยการที่มันทำมาเป็น สามแปดศูนย์ นะฮะ จะมีการระบายอากาศที่สุดยอดดูดิ คือแบบมันเป็นรูแบบเยอะมาก แล้วก็บางอันเป็นรูที่ยังจิ้มไม่เสร็จนะ ผมอาจจะต้องแบบไปนั่งทำคลิปแบบมานั่งจิ้มจิ้มรู เพราะว่าแบบบางอันเป็นรูที่แบบเป็นพลาสติกแต่ยังจิ้มไม่เสร็จ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวกล่องดีกว่าเผื่อใครบางคนอยากจะเห็นนะฮะว่ากล่องหน้าตาเป็นไง ตัวกล่องจะเป็นกล่องลิ้นชักนะ ก็เหมือนกับ สามห้าศูนย์ ทั่วไปเลยไม่มีความแตกต่างนะครับ คือแบบทั้งสีทุกอย่างคือมันคล้ายกันมาก ตรงนี้ก็เป็นโลโก้ Adidas Performance ถือว่าเป็นรองเท้าที่สวยงามฟลิปฟลับ มาเรามาต่อกันที่ตัวใส่รองเท้าสีจะมีความคล้ายกับสีกล่องมาก จะมีความแบบน้ำตาลอ่อนๆนะ ผมก็ว่ามันก็เข้ากันดี แล้วก็รองเท้าคู่นี้ไม่มีลิ้นรองเท้านะฮะ ก็จะมีแต่ sock liner จะเป็นสีส้มอิฐก็คือมันสวยมาก แล้วก็ด้านในก็จะมีการบุเอาไว้นิดนึงก็แบบสบายเท้าดี ส่วนความรู้สึกหลังที่ใส่ปั๊บใช่ป่ะบอกเลยว่ามันค่อนข้างเจ็บนะครับ เพราะว่ามันมีตรงเนี้ยด้วยความที่มันแบบค่อนข้างแข็งอ่ะ ผมก็เลยว่าเฮ้ยมันเจ็บว่ะ ถ้าสามห้าศูนย์ใช่ไหมมันจะตัดตรงนี้ออกมันไม่มี มันก็เลยจะไม่ค่อยเจ็บ แต่นี่จะแบบเจ็บนิดนึงนะ ถ้าเกิดใส่ช่วงแรกๆแนะนำให้ใส่ถุงเท้า เพราะถ้าไม่ใส่ถุงเท้าอาจจะโดนกัดเท้าได้ ส่วนตัว insole นะฮะ ก็จะมีความเป็นแบบสีฟ้าๆออกน้ำเงินไปเลย สวยดี แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นโลโก้ และนี่ก็จะเป็นโลโก้ Adidas Performance กับ Yeezy สวย ส่วนงานด้านในถือว่าเก็บดีนะครับผมเท่าที่ผมเห็นมาใช่ป่ะสามห้าศูนย์อะไรเงี้ยคือเก็บด้านในอ่ะเย็บไม่สวยเท่านี้ ผมรู้สึกว่าเฮ้ยประทับใจกับการที่เก็บงานข้างใน เพราะว่ารู้สึกว่าได้คือแบบสวยมากตัดเย็บได้ดีข้างในอ่ะคือดูดี ด้านหลังจะไม่มี pull tab นะครับ จะมี feel แบบคล้ายๆกับพวก Yeezy ใหม่ๆที่ออกมาปี สองพันยี่สิบ เนี่ยหลายๆตัวก็จะไม่มี pull tab คือจะเอาออกไปหมดแล้ว ตัว midsole ดีกว่าตัว midsole นี่ถือว่าเป็น semi translucent ก็คือจะเป็นแบบออกใสๆอ่ะแล้วก็เป็นสีน้ำตาล คือมองเห็นด้านในมองเห็นตัวเนื้อผ้าแล้วก็มองเห็นตัวบูทคือสวยสวย แล้วก็สิ่งที่ผมชอบที่สุดในคู่นี้นะ ก็คือนี่เลยตัวเอาโซตัวเอาโซนี่คือแบบ มันสวยจริงๆ คือดอกยางมันทำได้แบบประทับใจผมมาก ดอกยางมีความแปลกประหลาดมาก สีสันคือแบบตัว midsole มาก แต่ว่ามันมีลายที่แบบเฮ้ยมันแปลกดีว่ะ แล้วก็เห็นตัวพื้นบูทนะครับ คือเต็มไปหมดเลย ตัวบูทก็นิ่มดี ราคาป้ายของรองเท้าคู่นี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดพันสองร้อย นะครับ ก็ประมาณกับ สามห้าศูนย์ แล้วก็ใส่ตรงไซส์ได้ แต่ผมแนะนำนะ ในความคิดผม ผมแนะนำเป็นแบบเหมือนกับ สามห้าศูนย์ เลยคือ ให้ใส่แบบบวกไซส์ ศูนย์จุดห้า หรือ หนึ่ง นะครับ เพราะผมก็ยังซื้อไซส์ สี่สิบสี่ ทั้งที่ผมใส่ สี่สิบสาม อยู่ดี เพราะผมรู้สึกว่า ลองใส่แล้วอะมันก็มีความคับเหมือนกัน แล้วตรงนี้มันก็เจ็บเท้าด้วย ก็รู้สึกว่าเฮ้ยใส่แบบเผื่อไซส์อะดีกว่า แล้วเราก็มาใส่ถุงเท้าที่หลัง เพราะยังไงคู่นี้มันต้องใส่ถุงเท้าอยู่แล้ว ไม่งั้นมันเจ็บ ด้านนี้นะฮะ โดนตรงนี้ก็เจ็บ แล้วก็ตรงนี้ก็เจ็บ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องใส่ถุงเท้าว่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะฮะกับการรีวิวรองเท้าคู่นี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทุกคนจะชอบหรือไม่ชอบ อาจจะมีข้อมูลที่ไม่ครบนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งได้จับมันได้ใส่มันจริงๆ แต่ความรู้สึกหลังจากใส่ก็บอกเลยว่าผมรู้สึกชอบรองเท้าคู่นี้นะ มันใส่สบายกระชับแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันสบายกว่า สามห้าศูนย์ ใส่วิ่งใส่เดินรู้สึกว่ามันสบายกว่า แล้วคนหันมามองเยอะมากจริงๆ อาจจะเป็นเพราะคู่สีของคู่เนี่ยเลยทำให้คนหันมามอง ผมก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะฮะด้วยให้คอมเมนต์ด้วยว่าทุกคนชอบหรือไม่ชอบ หรือรู้สึกยังไงกับสีนี้ หรือเปรียบมันเป็นอะไร บางคนบอกว่ามันเหมือนตุ๊กแกเหมือนนู่นนี่นั่น ผมรู้สึก มันก็มันแปลกๆอ่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะว่าผมจะอธิบายยังไง แต่ก็รู้สึกว่ามันแปลก แต่รู้สึกว่าพอใส่แล้วมันเด่นดี น่าจะใส่กับพวกแนว earth tone ง่ายนะงั้นก็จบคลิปนี้เรียบร้อยนะฮะ ถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ถามได้ หรือไม่งั้นก็ไปถามใน ไอ จี หรือติดตาม ไอ จี ผมด้วยนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องไปแล้ว บ๊ายบาย